เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญที่หมุนเวียนในปัจจุบัน เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากนะปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญที่มีความต้องการของนักสะสม เพราะว่าหายากแล้วก็ติดอันดับด้วยนะคะ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม เหรียญเก่าเหรียญหายากนะคะ วันนี้เรามาดูเหรียญสะสมที่พี่จอยได้เก็บสะสมมาค่อนข้างที่จะหายาก เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ ถึงแม้จะติดอันดับท้ายๆนะคะ เขาติดอันดับที่ 9 แต่ก็หายากนะปัจจุบันเป็นเหรียญ5บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 นะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ ณ ปัจจุบันก็หายากมากๆเลยนะคะสำหรับเหรียญ5บาทรุ่นนี้นะคะ ที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ ปัจจุบันมีการซื้อขายกันแล้วนะคะสำหรับนักสะสมใครที่ชอบสะสมต้องบอกได้เลยว่าต้องหามาสะสมให้ได้นะคะ พบเจอเงินทอนเหรียญ5บาทพลิกดูด้านหลังถ้าพบเจอปีพ.ศ. 2531 แบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2531 พบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะจำนวนการผลิตของเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2531 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 44,503,000 เหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากนะคะ ถ้าเทียบกับประชากรของไทยเรานะคะ ขนาดของเหรียญก็อยู่ที่ 24 มิลนะคะ เขาติดอันดับที่ 9 แล้วก็น้ำหนักของเหรียญก็อยู่ที่ 7.5 กรัม แบบที่พี่จอยถืออยู่นี้ก็ผ่านการใช้งานณปัจจุบัน ผ่านการใช้งานเขาก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 35 บาทถึง 40 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับ 5 บาทปีพ.ศ.
2531 แต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะคะ ที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ แตะอยู่ที่ราคาเป็นร้อยร้อยกว่าเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ที่พี่จอยถือก็อย่างที่บอกนะคะ ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ มาบอกเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ ใครที่ชอบเก็บสะสม ก็ หามาเก็บได้เลยนะคะ ถ้าคุณโชคดีพบเจอเงินทอนก็ลองพลิกดูด้านหลังนะคะ อาจจะโชคดีเจอปีพ.ศ. 2531 เพราะว่าเหรียญนี้เขาติดรั้งท้ายอยู่ที่อันดับที่ 9 เหรียญหายากก็คือติดอันดับนะคะ จาก 1 ถึง 10 ก็อยู่ที่อันดับที่ 9 ก็ถือว่าหายากมากๆแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะฉะนั้นก็ หามาเก็บสะสมกันได้เลยนะคะ การสะสมคือการออม เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าอีกก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลิน แล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการสะสม เหรียญไม่มากก็น้อยนะคะ เหรียญทุกอย่างถ้าเราชอบเก็บสะสม สามารถเก็บสะสมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยก็เหมือนเราออมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ